สวัสดีค่ะสำหรับคุณผู้ชายนะคะที่มีทักแชทมานะคะว่าผลิตภัณฑ์ของผู้ชายไม่มีบ้างหรอแล้วเอาแบบที่ราคาถูกๆมีบ้างไหมมีค่ะวันนี้นะคะจัดไปเลยค่ะนะคะตัวนี้นะคะเป็นสมุนไพรนะคะที่เหมาะสำหรับคุณสุภาพบุรุษโดยเฉพาะเลยนะคะซึ่งเป็นขนาด หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะคะทานวันละหนึ่งขวดทานวันละหนึ่งขวดนะคะซึ่งหนึ่งแพ็คจะมีสิบขวดแบบนี้นะคะชื่อของเขาก็คือ S Herb สาม นะคะตัวนี้นะคะมีอยู่ในตะกร้าแล้วนะคะเพื่อนๆสามารถที่จะกดสั่งได้นะคะแต่ว่าเวลาจูนแนะนำเนี่ยส่วนใหญ่จูนจะแนะนำเป็นตัวผลิตภัณฑ์ขนาดขวดใหญ่เพราะว่านะคะ เห็นผลเร็วกว่าแล้วก็ดีกว่าเท่านั้นเองนะคะถ้าเป็นขวดใหญ่เขาจะชื่อว่า S Herb สอง นะคะซึ่งว่าอยู่ในช่องเดียวกันเลยนะคะวิธีการทานนะคะสำหรับตัว S Herb สาม นี้นะคะเราก็จะแนะนำให้ทานครั้งละนะคะครึ่งขวดสองเวลานะคะหนึ่งขวดเนี่ยนะคะลูกค้านำมาตอนเช้าเลยนะคะตื่นปุ๊บทานเลยนะคะครึ่งขวดแล้วดื่มน้ำตามนะคะเหลืออีกครึ่งขวดนะคะเราก็จะมาทานตอนก่อนนอนนะคะทานตอนท้องว่างเนี่ยแหละค่ะนะคะแล้วดื่มน้ำตามนะคะปัญหาของคุณผู้ชายที่ไม่ดีตรงไหนนะคะจะถูกบำรุงนะคะถูกบำรุงเราบำรุงเสริมสร้างสุขภาพบำรุงให้การไหลเวียนโลหิตของเราดีนะคะเรื่องอย่างอื่นมันก็จะดีขึ้นไปด้วยนะคะหรือว่าผู้ชายบางคนมีปัญหาเรื่องของเส้นเอ็นตึงนะปวดหลังปวดสะบักเนื่องจากการทำงานหนักนะคะหรือการที่ใช้กล้ามเนื้อเยอะอาจจะแบบว่า ออกกำลังกายมากนะคะหรือว่าบางคนนะคะมีปัญหาเรื่องของยูริกสูงนะคะทานอาหารที่แบบมีพิวรีนสูงนะคะพวกแบบเอ่อกระถิน ยอดชะอมหรือว่าหน่อไม้หรือว่าทานไก่หรือเป็ดสัตว์ปีกเหล่านี้นะคะทานเยอะๆมากๆแล้วมีปัญหานะคะสามารถนะคะนำตัว S Herb สาม นี้ไปทานได้เลยค่ะวันละหนึ่งขวดนะคะบำรุงร่างกาย แถมช่วยเรื่องของปัญหาอาการวิงเวียนนะคะเวียนหัวเนื่องจากเลือดไหลเวียนไม่ค่อยดีนอนไม่ค่อยหลับนะคะเสริมนะคะทำให้คุณผู้ชายแข็งแรงด้วยนะคะซึ่งราคาก็ย่อมเยามากๆนะคะเพียงแค่สามร้อยกว่าบาทเท่านั้นเองนะคะถ้าสนใจทักแชทได้เลยจ้า